สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนใกล้ค่ำนะคะเมื่อนี้คือเก่านะคุณผู้ชมพอกันกับแม่หมูกับเจลอตเตอรี่อยู่ที่ครัว มาลงปงเปงคือเก่านะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
เอาเจเป็นจังไดมื้อนี้คือเป็นหน้าสีลาลา
โอ้ยเมีย
หิวข้าวบ่เจ
เมียเต้นเมียเต้นคืออยากกินข้าวไหม ที่กินเลนไหมกับกับข้าวปุ้นไหมแม่หมู
อืม กินหยังล่ะกินเล่นกับข้าวปุ้น
เอาตำบักหุ่งไหม
โอ้วันนี้เจ๊จะตำส้มตำนะคะ
นี่เด็กก็บอกพี่ไอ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 นี่นะผักกระถินผักกระถินน้อย
กฐิน ผักกฐินหน่อยกินกับตำมะฮุงนะคะผู้ชม
เมียน
ซุมื้อนี้บ่ต้องใส่อันนั้นเลยเอาแบบเป็นถุงมาเลย
แม่หมู
ค่ะ
แมนที่เจถนัดทั้งนี้
ถนัดทางถุง
ทั้งถุง
เจว่า บ่ผักกฐินบ่มีฝักเด้อค่ะผู้ชมผักกฐินเป็นเม็ดนะคะ
อัน
มื้อนี้ได้หยังกินแลงแน่ล่ะเจ
เอาสิแกงหน่อไม้นี่แม่ต้มหน่อไม้ไว้นี่
แกงหน่อไม้หน่อไม้สดบ่เจ๊
แกงน้อยๆบ่แกงหลาย
แกงหน่อไม้สดนะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะฝนตก
แกงอ้อเจาะ แมน
รู้สึกว่าหน่อไม้จะออกกำลังออกเนาะเจ๊เนาะ หน่อไม้กำลังออกหลาย เอาค่ะผู้ชมมื้อนี้นะคะแม่หมูจะพามารับชม พี่สาวจาก กอทอมนะคะผู้ชมแม่หมูก็จะลงให้เป็นงวดแรกนะคะเบิ่งน้ำกันงวดแรกจะเป็นจังใดนะคะ
บอกความมีสู่ฟัง
ว่าจังใดพ่อ พ่อเซียนชัยยาเนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเป็นเซียนผู้หนึ่งจังใดคะพ่อ
ก็ แผนกัน บอกความมีสู่ฟังบอกลูกเคยไปมุ่งถึงหน้าซอย
จ้ะ
จะได้สังกะสีสองแสนนั่นเขาไม่ได้บ้านเขาปาดนี่โตกระบอกเขามามียังมิแต่พอคน
อันใดคะพ่อ
มุ่งถึงหน้าซอย
โอ้ให้ไผไปมุ่งซอย
ตัวลูกเคยเนี่ย
โอ้จ้ะเอาว่าเป็นพ่อจะบอกเลขงวดนี้ว่าจังใด
เดี๋ยวเขาจะ เออ
งวดนี้เด็ดมาดูพ่อตัวใด
เออแล้วมันมีพัดบ่เป็นก้าววิแต่พอคน
เอาเดี๋ยวตัวใดพ่องวดนี้
ครับ เอาอันเอาที่แน่ๆมันเอาตัวมากๆเลย
มักตัวใดพ่อ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
เออ
ค่ะแล้วก็ตัวใดอีกพ่อ
เท่านี้แหละ
เอาขึ้นได้ยินว่าสี่เจ็ดนำ
สี่เจ็ดก็เป็นตัวร่องเนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่
สี่เจ็ดเป็นตัวรองนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นตัวเน้นนะคะนี่เป็นแนวทางของพ่อชัยยาเนาะคะเซียนชัยยานะคะซ้ำใดซ้ำหนึ่งเพิ่นบ่บอกนะคะผู้ชมเพื่อมักเพื่อชอบน้ำคุณพ่อเพิ่นงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะผู้ชมไปแล้วบอกแล้วก็ไปแล้วค่ะผู้ชมบุญขอบคุณพ่อเซียนชัยยาเนาะค่ะที่ได้ให้ตัวเลขแนวทางกับทางช่องแม่หมูนะคะ
คือคือ พ่อเด้อ
ค่ะถือพ่อมาพ่อ
คือพ่อ
ค่ะพ่อเพิ่นมั่นใจว่าถูกพร้อมเพื่อ เอฟ ซี มักนะคะผู้ชมพ่อเซียนชยานะคะ กลับมาหาเจลอตเตอรี่อีกเอ้า แซ่บบ่เอาแซ่บละเจ
ปุ่นเรียบร้อย
โอ้ก็สิถามว่าแซ่บบ่ ป๊าดค่ะท่านผู้ชม เจเพิ่นว่าตำกินเลนก่อนว่าซั่นเพิ่นหิว
เบ้าสามคำมันไปรถดิ
แม่นบ่
แม่น
ป๊าด
นี่เด้แม่หมูกับข้าวปุ้น
ส้มตำกับขนมจีนนะคะผู้ชม กินห้องท้องก่อนเจว่า
ห้องท้องก่อนเป็นหิวหิวไหนบุกนี่
เจเพิ่นบ่ได้กินข้าวเพิ่นไปขายลอตเตอรี่เบิดมือมื้อนี้
ขายเบิดมือขายดีแห้ง
ขายดีแห้งมันบ่เจใกล้เบิดไปเจ
เหลือร้อยก็ใบค่ะ
แล้วร้อยก็ใบโอ้เจเพิ่น
เพิ่งมันสิย้ายสงกรานต์แม่แม่หมู
ช่วงนี้เพิ่น ว่าใกล้สิสงกรานต์เพิ่นก็ต้องเร่งขายนะคะผู้ชม
ค่ะ
ญาติมันบ่เบิดเพิ่นว่า
แม่น
เอ้า จังรอบ่าวเฒ่ามาเนาะค่ะ จังถ้าฟังน้ำกัน พี่สาวจาก กอ ทอ มอเพิ่นจะให้มาตัวใดเนาะค่ะ เพิ่นจะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเพื่อเป็นแนวทางนะคะผู้ชม เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะคะบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะเจลอตเตอรี่เนาะ
แม่น
ค่ะ
มากินแต่บักหุ่ง
คันมักก็จังจัดนะคะ เพื่อได้โชคได้มาน้ำกันโอ้ยตำบักหุ่ง
งามกระดำ
แซ่บบ่เจ
แบบเพชรกินสำรองค่ะ
ปาดคือเป็นสีออนโรยเจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็น
อ่าเอาสายเขาบ่เจ เอฟ ซี หมู่บ้านมีแต่คนชมเนี่ย
อืม
เออเจลอตเตอรี่คือฟอนงามแท้เพิ่นว่า
อ๋อ โอ้ย
อ่า
มันกับเบิดมือเนาะ
อ่า
ไปยังสั่นหลับบ้าเท่า
อ่า
แซ่บๆเฮ้ยมันหิวบ่
อืม อ่าเอาจะกินข้าวแลงได้บ่ล่ะเจ
ฮะกินได้ อันนี้กินสำรองแหม่ไม่ได้กินอีหลีแหม่เขาท่านละกิน
อ่า กินสำรอง บ่เจ อืม
แม่หมูหัวลอยอยู่
หึ
อ่า
กินสำรอง
เจเพิ่นกินเลน
อ่า
กินเลน
F เอฟ ซี เพิ่นก็ย่องนะครับว่าเจฟ้อนงาม
ค่ะ โอ้ยกับเฮ็ดไปยังสลับปีหนึ่งมิเทียเดียว
เออ ปีหนึ่งนะเจเนาะงานบุญงานศีลท่านผู้ชมเออ
แมน งานลาดงานหลวง
เออเป็นยังไงบดปวดขาปวดแข้งบ่เจ
ปวดเด้เจ๊กินพาราสองเม็ดคุณ
เมื่อคืนท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็คือจะเป็นไข้นะครับดึกแล้วสามทุ่มสี่ทุ่มเห็นร้านเจเพิ่นปิดแล้วก็เลยบ่กล้าเอิ้นมื้อเช้ามาได้ตื่นแต่เช้าท่านผู้ชมมาเอายาไปกิน
บ่เอิญเว้ย ใครบ่ล่ะบัดนี้
เอ่อไข้แน่จังว่าได้ออกไปเฮ็ดงาน
อืม
นะครับเอาเป็น
เก็บบ่ได้ลงคลิปติ
อ่าเป็นสีคือจะเป็นไข้ตั้งแต่เมื่อคืนแหละเป็นสีน้ำมูกจะไหล
อืม
ธรรมดาบ้าวเฒ่าถ้าคือจะไข้บ้าวเฒ่าจะกินยา
แม่น
จะกินยารัดไว้ท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
อืมแต่ว่ามามื้อเช้าตื่นมามื้อเช้านี่เป็นคือน้ำมูกเป็นคือมีน้ำมูกเป็นคือจะไข้ก็เลยมาเอายาไปกินแต่เช้า
โอ
แต่ไข้แน่ก็ออกไปถ่ายคลิปคือเก่า
้ ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมบ่ได้หยุดดอกบ้าวเฒ่าไปทุกวันนะพี่น้องเนาะ
แม่นบ้านหาบ่มีมือหยุด
แต่ว่าถ้ามีงานบุญก็จะมาช่วงบ่ายพี่น้อง
อ้าว
นะครับมามามาแห่มาหยังน้ำเพิ่นหรือถ้ามีไปบุญไปวัดตะเศร้ากับไปตะเศร้าพี่น้อง
มาท่านก็ได้แห่ เฮ็ด
ช่วงไปวัดมากก็จะได้ไปเฮ็ดงานต่อเพชรบ่เจ้
เฮ็ด
เออมื้อนี้
เพิ่งมีไง
มื้อนี้ก็เลยพักผ่อน
เก็บขาเก็บกิ้งอุ้ยเก็บกิ้งอยู่ดิ
หรือ หรือไป เก็บกิ้งบ่เจ้
โอ้ยฮอนฮอนไปฮอนมา
อ่า
บัดนี้ยังมือแรงขาไว้ใส่กับบ่ดีเบาเท่า
เป็นนัก
ต้องไปซ้ำเด้เจ
เป็นนางรำเก่าบ่เจ
ต้องไปซ้ำ
เอฟ ซี ว่าเป็นนางรำเก่าบ่
อ้าวเจ๊เคยเป็นนางรำประจำหมู่บ้าน
บ่
นำทีมคือคือเป็นแบบว่า
โอ้ อืม
ออกหน้าพุ่นเด้อนี่
เออจังไดเจ
ออก
อืม
ทารำ
หน้าไง
ทารำจังไดนะก็
อืม
เอาสมัยตะกี้บ่
สมัยตะกี้เขาจะมีท่าใดแน่ตะกี้
เอาบ่น่าเกลียดบ่
อ่าบ่น่าเกลียดดอกสวย
เออ
เบิ่ง
สวยเจสวย
สมัยตะกี้กะ
ทารำ
ตะกี้จะเป็นจังซี่
อันนี้เขาเอิ้นว่าท่าหยังเจเนี่ยท่าเนี่ย
ทาถูสบู่
เปงปะเปงปะเปงเปง
เป่งปะ นะ
ปะเปงปะเปงจังซี่แหม่
ปะเป่งปะเป่งโอ้
ไป
เบาเทาแล้วก็จังซี่แหม่
แล้วมีท่าใดอีกเจ เบ้ยพี่น้องนี่เห็นบ่
ไปเออ
จังซี่
ของแมนเจแล้วลำงามแล้วเป็นนาง
เอาเคย
พูด
เออนางรำประจำหมู่บ้านตะกอน
ตะกี้การกะล่ำละกันนี่
เออ เออ ย่ำ
จังสี่กะจังสี่แหม่
โอ้มีหลายทาโอเจของ
เบอร์เอ้ยพวดน่ะ
จังสี่แหม่
นี่
เอ้า
บ้าเข่าทาที่เจบัดเนี่ย
ฮะ
เอฟ ซี ก็จะว่าอีกนี่ป้าดอืม
แต่แม่กี่กะจังสี่จังสี่จังสี่
เอออืมนะ
บูแอวกับออนพุ่นน่ะ
นั่น เออ
เฮ้ยพุ่นน่ะ
จังสี่แหม่ เอา
เอา
นางลำเก่า
บ่
เลขดังเลขกระแสเอฟ
เดี๋ยวมันเห่าแล้วมันไปบ่ได้
เอฟ ซี ร้อยดิน้องไส้จะมามันบ่ มืออื่นพี่น้องนะครับลูกสาวเจจะมาจากเมืองเลยท่านผู้ชม
เอิน รอรอชมกับน้องทรายเลย
อ่า อ่ารอฟังจากน้องไส้พี่น้อง
รอฟัง
เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยน้องไส้จะมามืออื่นลูกสาวเจ
ค่ะ มืออื่น
เพิ่นก็มาเทศกาลมาเยี่ยม
เทศกาล
มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่พี่น้อง
ลูกคนโตมากลูกคนหน่อยบ่ได้มา
อ่า มาเยี่ยมเจลอตเตอรี่กับตาวินนะบ่เทศกาลเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเพิ่นมาดูลูกสาวเจ
ค่ะ จ้ะ บ่มาตาปูอยู่กรุงเทพ
บ่มาแต่ผู้อยู่กรุงเทพ
โดนๆค่ะ
น้องไส้เพิ่นอยู่เมืองเลยเพิ่นอยู่บ่ไกล อ่าปีนี้เพิ่นจะมาแต่ว่าเพิ่นก็มาตลอด
โอ้ย เอฟซีเห็นเจเต้นมันจะว่าโอ้ยก็สิมักเต้นเนาะมันสิว่าล่ะ
อ่าเอาเจ
ฮะ
ตั้งมอยังเนี่ย
เอาสิแกงมาใหม่ตัว
ลาบงัวเขียวอีกวะเนี่ย
โอ้ยเกี๊ยวตัวนี่เฮ็ดไปไหนแม่หมูย่ำ
เจ๊กินแล้วบ่กินน้ำบาวเถาที่พี่น้องบาดเนี่ยย่ามกินข้าวบาดเนี่ย
กิน กินกินกินเอ้า
พี่อันนี้นั่งอย่านั่งพี่น้องไปแกงน้ำนี่ครับเจ๊ พ่อได้ไข้เครียดพี่น้องพ่อได้เว้านัวหัวมวน
อัน เบิ่งเอารถท่าย่างหั่นน่ะเจ็บคิงแหม
อ่าพูดนะ แล้วเจ็บจริง นะครับเดี๋ยวบ่าวเถาจะพามารับชมครับพี่สาวจากกทมได้อพี่น้องได้อนะครับล่างอย่างเดียว นะครับงวดเข่าก็มี งวดหลุดก็มีพี่น้อง
แมน
นะครับแต่เก่าเพิ่นเคยอ่าส่งให้บ่าวเถาพี่น้องนะครับแล้วกลับมาเดินดีนะครับบ่าวเถาจะลงให้
ค่ะ
เอฟ ซี เอาไปเบิ่งน้ำกันนะครับผมน้ำกัน
ค่ะ
พี่สาวจากกทมนี่ครับ งวดที่ออกหกสามท่านผู้ชม นะครับเพิ่นส่งมาให้เห็นชัดป่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นชุดล่างนะครับอ่า นี่ครับ ไปบนท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นว่าให้ติดบนติดล่างไว้ในเด้อนะครับงวดนี้ส่งมาให้แล้ว นะครับ นี่ครับ สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสี่สองห้าสองหกสองเอาพี่น้อง เบิ่งที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆจึงเห็นชัดนะครับ พี่สาวจากกทมนะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดหกสามนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้พี่น้อง นะครับเพราะว่าเพิ่นว่าล่างไปบนเลยบ่ได้ส่งแต่ว่างวดนี้เพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่าถ้าผู้ใดมักกันบนไว้นำเด้อนะครับแต่ว่าเป็นชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมวิ่งล่างหนึ่งกับสองนะครับเลขติดสี่ ห้า หก นะครับสี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง นะครับอ่า เอานะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้ามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมบ่มักก็เบิ่งซื้อๆได้อพี่น้องเด้อเบิ่งไว้ก่อนก็ได้งวดนี้นะครับผมอ่า นะครับ สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง นะครับเอา อ่า เพิ่นว่ากันเน้นนี่ครับ เน้นชุด สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออ่า
บอกกันไปว่าโอ้ยเป็นง่วงๆเป็นเซ็งๆกันเลยว่าสิ
ท่าใดก็เจท่าน้ำท่าใดก็ไอ้เป๊ะทุกไอ้นั่นก็ ดนตรีเพิ่นจะเข้าว่าจังไดล่ะเจ
ตะตึงตะ
ตะตึงตะ
ปะเป้งปะเห็นไหมสมัยตะกี้เป็นปะเป้งปะที่บ้านเรา
อ่า ปะ อ่าอ่า อ่า
ไอ้ยำค่ะยำจังสี่เห็นบ่
ปะอ่า อ่า ปะเป่งปะเป่งปะเป่งเป่งปะเป่งปะเป่งปะเป่งเป่งโบ้ยพี่น้องของแมนเจแล้วลำงาม
จังซี่แม่
เออของแมนเอฟซี
เฮ็ดให้แม่หมูหัวลอยแล้ว
เออ เพจของแมนเอฟซีครับเจ้าอุ้ยบอกคอมเมนต์หยัง
อะ อะ
เจลอตเตอรี่คือฟอนงามแถวสันของแมน
พิกัดแต่เจลอตเตอรี่
ของแมนของแมนนั่งร่ำเก่าประจำหมู่บ้าน
ออกหน้าหมู่เพิ่นเด้อนี่เด้อ
อะ
สมัยตอนนั้นอายุสามสิบห้าเกือบสี่สิบห้า
เออ เออ พี่น้อง
เดี๋ยวนี้ปิดไฟแล้ว
อ่าเจแล้วก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี ได้
มวนซื้อดอก
ใครเครียด
มวนได้มวนได้เซียนแค่เครียดพี่น้องแค่เครียด ตีไหมนะเจนะ
ค่ะ
อ่ะจะไม่กินข้าวน้ำกันท่านผู้ชมเพราะว่าคืนนี้เจเพิ่นก็จะออกไปมีธุระปะปัง
ค่ะ ตามเทศกาล
<laughs> ตามเทศกาลเอา
ค่ะ
ขอบคุณนะพี่สาวจากกทมพี่น้องขอบคุณเจลอตเตอรี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่
ค่ะขอบคุ
ครับสวัสดี
ะ
ณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะให้โชคให้มาน้ำกันเนาะค่ะพอกันไหมคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ